ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้ Mommyteenew มาแจ้งข่าวสารดีๆเช่นเดิมนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะประชาชนได้รับผลกระทบจากมาตรการนะคะในการล็อกดาวน์เพราะสถานการณ์โควิดนะคะซึ่งแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็ได้ออกมาตรการนะคะเพื่อให้แบงก์นะคะที่อยู่ในแบงก์ที่อยู่ในการควบคุมดูแลนะคะให้ออกมาตรการในการช่วยเหลือโควิดในการช่วยเหลือจากมาตรการโควิดนี้นะคะซึ่งก็จะมีหลายๆธนาคารออกมาขานรับมาตรการนี้นะคะล่าสุดค่ะกรุงไทยนะคะใครเป็นลูกค้ากรุงไทยอยู่บ้างนะคะอ้าววันนี้นะคะกรุงไทยได้เคาะมาตรการช่วยพักชำระหนี้ในช่วงโควิดนี้แล้วนะคะในการช่วย เอส เอ็ม อี และรายย่อยพักชำระหนี้สองเดือนด้วยกันค่ะเนื้อหาข่าวเป็นไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ นายเอกชัยเตชะวิริยกุลนะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่าธนาคารเนี่ยตระหนักถึงผลกระทบและความจำเป็นเร่งด่วนในการช่วยเหลือกลุ่มลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่และการยกระดับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของทางการจึงได้ออกมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือลูกค้า เอส เอ็ม อี และรายย่อยที่ได้รับผลกระทบด้วยการพักชำระหนี้เงินต้น และดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สอง เดือนเพื่อลดภาระทางการเงินให้กับลูกค้าตามแนวทางของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ มาตรการนี้สำหรับลูกค้าธนาคารทั้งที่เป็นนายจ้างและลูกจ้างในสถานประกอบการทั้งในพื้นที่ควบคุมและนอกพื้นที่ควบคุมที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการของทางการนะคะเริ่มตั้งแต่งวดการชำระหนี้เดือนกรกฎาคม หกสิบสี่ เป็นต้นไปโดยหลักเกณฑ์การพิจารณาเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดทั้งนี้มาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยลูกค้า เอส เอ็ม อี รายย่อยที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการของทางการสามารถแจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาคม หกสิบสี่ ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือหน่วยงานที่ดูแลสินเชื่อของท่านนะคะ โดยการออกมาตรการโดยการออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าในครั้งนี้เพื่อลดมาตรการเพื่อลดภาระทางการเงินให้กับลูกค้าในช่วงที่สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังรุนแรงซึ่งที่ผ่านมาธนาคารให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือลูกค้าทุกกลุ่มอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงธนาคารยังให้ความ สำคัญกับการช่วยเหลือลูกค้าและพันธมิตรของลูกค้าตลอดจนห่วงโซ่ธุรกิจโดยธนาคารยังมีมาตรการสำหรับลูกค้าบุคคลลูกค้าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และลูกค้าธุรกิจเพื่อช่วยลูกค้าธนาคารให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด มาตรการด้วยกันนะคะโดยมาตรการสำหรับลูกค้ากลุ่มบุคคลมี สาม มาตรการค่ะคือมาตรการที่หนึ่ง สินเชื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อที่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันนะคะ วงเงินกู้มีแบบกำหนดระยะเวลาพักชำระเงินต้นชำระเฉพาะดอกเบี้ยบางส่วนสูงสุด สิบสอง เดือน หรือขยายระยะเวลาโดยลดอัตราผ่อนชำระสูงสุด สิบสอง เดือน หรือพักชำระเงินต้นโดยชำระเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุด สาม เดือนนะคะ มาตรการที่สอง สินเชื่อส่วนบุคคลวงเงินกู้แบบมีกำหนดระยะเวลานะคะ ลดการผ่อนชำระค่างวดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หก เดือน มาตรการที่สามนะคะ สินเชื่อวงเงินกู้แบบหมุนเวียนได้แก่สินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์ สินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์ ห้า plus ปรับเป็นวงเงินกู้แบบมีกำหนดระยะเวลาได้นาน สี่สิบแปด งวด ต่อมามาตรการสำหรับลูกค้าธุรกิจมีสี่มาตรการนะคะ มาตรการที่หนึ่งก็คือมาตรการสินเชื่อฟื้นฟู สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สอง ปีแรก ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน สิบ ปี ได้รับยกเว้นดอกเบี้ย หก เดือนแรก มาตรการที่สองค่ะ มาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ ก็คือลูกค้าที่มีสินเชื่อธุรกิจวงเงินกู้ไม่เกิน ยี่สิบ ล้าน ต่อมามาตรการที่สามนะคะ มาตรการพักทรัพย์พักหนี้ เพื่อช่วยเหลือลูกค้าธุรกิจที่มีศักยภาพและมีทรัพย์สินเป็นหลักประกัน ให้สามารถลดภาระทางการเงินชั่วคราว ในช่วงที่รอให้ธุรกิจฟื้นตัว มาตรการที่สี่ค่ะ โครงการ ดี อาร์ บี ไอ เอส นะคะ การเงินร่วมใจธุรกิจไทยมั่นคงสำหรับลูกค้าธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อรวมทุกสถาบัน ห้าสิบถึงห้าร้อย ล้านบาทนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม นะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ได้เลยนะคะ ใครมีข้อสอบถามนะคะ ก็สามารถโทรไปสอบถามเบื้องต้นได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ หากใครนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับข่าวประชารัฐสามารถสอบถามข้อมูลได้โดยคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังด้วยค่ะ ค่ะ แล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ เก้าสิบแปด บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommyteenews ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ